พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในขณะที่พระองค์ประทับรักษาพระเนตรอยู่ในประเทศอังกฤษ เพื่อเปิดหนทางให้ผู้ที่เหมาะสมกว่าเข้ามาทำหน้าที่แทนพระองค์สืบไป ดังพระราชหัตถเลขาว่า
ข้าพเจ้ามีความเต็มใจ ที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้า ให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการเยี่ยมเยียนราษฎร ทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยตลอดรัชกาล
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้กราบบังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งพระบรมราชวงศ์จักรี แต่เนื่องจากยังมีพระราชภารกิจด้านการศึกษา จึงทรงอำลาประชาชนชาวไทย เสด็จพระราชดำเนินไปศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยโลซาน แต่เปลี่ยนสาขาจากวิทยาศาสตร์ไปเป็นสาขาสังคมศาสตร์นิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ ซึ่งมีความจำเป็นสำหรับตำแหน่งพระประมุขของประเทศ
ในหลวงของเรา ทรงแสดงถึงความผูกพันต่อประสงค์นิกรชาวไทย ในบทพระราชนิพนธ์เรื่อง เมื่อข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิตเซอร์แลนด์ไว้ว่า
รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุด ถึงวัดเบญจมาบพิตร รถแล่นได้เร็วขึ้นบ้างตามทางที่ผ่านมา ได้ยินเสียงใครคนหนึ่ง ร้องขึ้นมาดังๆว่า อย่าละทิ้งประชาชน อยากจะร้องบอกเขาลงไปว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งประชาชนอย่างไรได้
ข่าวคราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประทับอยู่ที่เมืองนอกนั้น มีมาสู่พวกเราเป็นระยะระยะ ทุกครั้งที่ได้รับข่าวเกี่ยวกับพระองค์ เกี่ยวกับสมเด็จพระบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ พวกเราได้แต่ยินดีที่ทั้งสามพระองค์ทรงพระพลานามัยแข็งแรง และมีพระราชหฤทัยเข้มแข็ง ข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ธิดาในหม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร ก็ทำให้พวกเราปิติยินดีอย่างสูงสุด
ช่าง งามทัดทิวแขกขาวงดงามน่าดู ทั้งมวลล้วนมีเป็นคู่ ชิดชูเชยชมรมรื่น แต่ ฉันดวงใจผูกพัน ใฝ่ฝันทุกคืนเฝ้า วอนเคียงครองคู่ชื่นให้รื่นเริงใจ โลกนั้นดังเมืองสวรรค์เทวันสร้างไว้ เพชรดูเป็นคู่ทุกสิ่ง ล้วนมีรักจริงยิ่งใหญ่ อันธรรมชาติใส ใช้แรงความรักความใคร่ ยอมชีวิตให้ ยืนยง อยู่เดียวเปลี่ยวใจ หาไทยใฝ่ฝัน เดชกามเทพพัน ผูกใจ ให้หลง แม้เคยทำคุณ บุญส่ง ฟ้าคง ปราณีดีอยู่ โปรดจงประทานความเอ็นดู ให้มี ยอดชู เป็นคู่ชูใจ จวบวันที่ว่าชะฉัน ตะวันสดใส ฟ้าดลบันดาลรักให้ สมดังดวงใจมุ่งมั่น เฝ้า วอนพระทรงเสกพรไหว้วอนทุกวัน โศกสวงดวงใจอัดอั้น ตื้นตันอุรา จวบวันราตรีชาฉัน พระจันทร์แจ่มฟ้า พบความรักดังใจมัน เหมือนเดือนตะวันกลางลา สม พรจากฟ้า พระทรงประทานปวงข้า ชีวิตในลา ยืนยง
ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงรับบรมราชาภิเษก ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง มีพระปฐมบรมราชโองการว่า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ในการเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมณวังไกลกังวล ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในชนบทในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี ได้ทรงรับรู้อย่างใกล้ชิดถึงปัญหาความทุกข์ยากที่ราษฎรของพระองค์ได้ประสบ อันนำไปสู่การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทุกถิ่นทั่วดินแดนไทย เป็นระยะทางรวมกันกว่าหลายแสนกิโลเมตร ไปยังถิ่นทุรกันดารห่างไกลถนนหนทาง ต้องฝ่าแดดฝ่าฝน ผ่านภูเขา ข้ามทางน้ำด้วยความยากลำบาก ทรงพระวิริยะอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปจนถึง เพื่อไปพบเห็นชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริงของราษฎรของพระองค์ สิ่งเหล่านี้สะท้อนออกมาในพระราชหัตถเลขาของพระองค์ ที่พระราชทานไปยังพระสหายชาวต่างประเทศที่ว่า
เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นนักเรียนอยู่ยุโรป ข้าพเจ้าไม่เคยตระหนักว่า ประเทศของข้าพเจ้าคืออะไร และเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าแค่ไหน ไม่ทราบ จนกระทั่งข้าพเจ้าได้เรียนรู้ที่จะรักประชาชนของข้าพเจ้า เมื่อได้ติดต่อกับเขาเหล่านั้น ยิ่งทำให้ข้าพเจ้า สำนึกในความรักอันมีค่ายิ่ง ข้าพเจ้าได้เรียนรู้โดยการทำงานที่นี่ว่า ที่ของข้าพเจ้าในโลกนี้ คือการได้อยู่ท่ามกลางประชาชนของข้าพเจ้า นั่นคือ คนไทยทั้งมวล
ด้วยพระราชปณิธานที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยการทดลองหลายโครงการที่ได้ดำเนินการเป็นการส่วนพระองค์ณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต มีป่าไม้สาธิต นาข้าวทดลอง โรงโคนม กิจกรรมอเนกอนันต์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎร รวมอยู่ในเขตพระราชฐานนี้ พระราชวังแห่งนี้ จึงไม่ใช่เป็นเพียงที่ประทับของพระมหากษัตริย์ แต่ยังเป็นประเทศไทยขนาดย่อส่วน มีพระราชาธิบดีทรงงานเพื่อประชาชน จากโครงการทดลองส่วนพระองค์หลายโครงการ ค่อยขยายไปสู่ชนบทอันกว้างใหญ่ไพศาลของประเทศ ทั้งโครงการหลวง และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆกว่า สี่พัน